จิ้งหรีด
แม่
โอ้ my god ขอบคุณนะเจ้าค่ะ อันนี้อะไรเจ้าคะ น้ำลำไย
โอ้โห
ขอบคุณนะเจ้าค่ะ
หม่อมแม่
แค่นี้ก็หวานพอโอ้ย
เอา ฮึบฮึบ ฮึบฮึบอุ้ย
ได้ไหม
ฮึบ
นี่ถ้ายกอันนี้ผ่านนี่ได้เหรียญทองเลยนะเนี่ย
ไม่ ไม่ใช่
ไม่ได้มายกน้ำหนักหรอ
ไม่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ลำไยธรรมดา
อะไรไหมคะ
อะไรเพคะ
ลำไย ใช่ไหม
ใช่เพคะ
โอ้
เก่งมาก
กินได้ทั้งคณะเลยไหมคะ
ได้
แบ่งด้วยนะเพคะ
ช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้
ทำไมไหมคะ
ทำไมเพคะ
แปลกมาก
เป็นอะไรไหมคะ
ปวดแบบหลังปวดหลังมากเลย
ผมเชื่อว่ามันไม่แปลกนะเพคะ
ทำไมอ่ะ
นี่อันยกขนาดนี้
สูงขนาด
อ๋อ
บอกว่าแปลก
เนี้ย
มีแต่จิ้งหรีดกระโดดกันยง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  กระโดดเป็นกระโดดยางเลยแม่คุณ